จะเป็นไปได้ไหมที่จะได้ผลลัพธ์ใหม่จากการกระทำเดิมๆ คุณเคยมีความคิดนี้ไหมคะ ฉันจะทำอาชีพนี้แหละตลอดชีวิต แต่หวังว่าผลลัพธ์มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ หรือฉันก็จะทำเหมือนเดิมของฉันนี่แหละ แต่ฉันหวังว่าผลลัพธ์ที่ฉันได้มาดีขึ้นดีขึ้น ทั้งๆที่ฉันยังทำเหมือนเดิม คุณมีความคิดแบบนี้บ้างหรือเปล่า แล้วถ้ามีคุณทำแบบนั้นไหม แล้วถ้าทำแบบนั้นผลลัพธ์มันค่อยๆดีขึ้น จริงอย่างที่คุณหวังไหมคะ เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ ที่เขาบอกว่า คนที่หวังจะได้ผลลัพธ์ใหม่จากการกระทำเดิมๆ คือคนบ้า ตอนแรกที่ฟังก็รู้สึกว่ามันบ้ายังไงก็เรามีความหวัง การมีความหวังทำไมต้องเป็นคนบ้า แต่ในตอนนี้หวานได้เข้าใจแล้วค่ะว่ามันบ้าจริงๆ เพราะหวานก็เป็นคนคนนั้นเหมือนกันที่ทำแต่เรื่องเดิมๆ แต่ต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆ หรือผลลัพธ์ที่มันเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ หวานเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าเราจะทำงานหาเงินด้วยกันเป็นมนุษย์เงินเดือน แต่มีความหวังว่าเงินเดือนของเราจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าตำแหน่งหน้าที่จะไม่สูงขึ้น นี่คือความคิดของหวาน แล้วในความเป็นจริงคืออะไร ไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะการที่เราอยู่แต่ตำแหน่งเดิม จะต้องอยู่นานเป็นสิบสิบปีเงินถึงจะขึ้น แต่สำหรับหวานแล้วหวานรู้สึกว่า เฮ้ย เงินตรงนี้ไม่ขึ้น ก็ย้ายงานไปเรื่อย ก็ยิ่งทำให้ไม่สามารถที่จะเงินเดือนขึ้นแบบที่เราต้องการได้ เพราะฉะนั้นนะคะ หวานรู้แล้วว่าตอนเนี้ยสิ่งที่หวานคิดมันเป็นเรื่องที่โง่จริงๆ หวานได้เข้าใจสิ่งนี้ตอนที่มาเรียนรู้กับท่านอาจารย์กบว่า สิ่งที่หวานได้ทำมานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องยังไง คิดว่าจะได้ผลลัพธ์ใหม่หรือว่าเพิ่มขึ้นจากการกระทำเดิมไม่ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญเลยได้เข้าใจตัวเองว่าเพราะอะไรหวานถึงทำแบบนั้นมาตลอด มันเป็นสิ่งที่มีค่าและดีมากๆที่หวานได้เข้าใจตัวเอง ตอนนี้หวานได้เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนความคิด สำคัญมากๆที่หวานได้เปลี่ยนความคิดของตัวเอง เพื่อที่จะเดินเส้นทางใหม่ เพื่อที่จะให้ตัวเองได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ คุณก็เป็นคนหนึ่งไหมคะที่ต้องการที่จะเปลี่ยนความคิดเพื่อที่ให้ชีวิตของคุณเปลี่ยน ถ้าคุณต้องการเรามาเปลี่ยนไปด้วยกันค่ะ